เฮ้ย ทำการบ้านเลขเสร็จยังวะ ฮะขอลองหน่อยดิ
ยังไม่เสร็จเลยว่ะแก
ไอ้พลอยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเก่งจังวะฉันว่ามันยากยากขอลอกหน่อยนะ
ได้ดิเดี๋ยวขึ้นไปเอาไปเลยสมุด
จัดไป
เฮ้ยแก วันนั้นที่แกไปเที่ยวอ่ะเป็นไงสนุกปะ
เฮ้ย
สนุกมากแกคือแบบคือถ้าสมมติว่าแดดไม่ร้อนนะคือดีมากวิวสวยมากจริงๆโอ้ดีมากดีมากเลย ฉันอยากให้พวกแกไปด้วยมากเลยเว้ยเออวันหลังไปกันนะ
เออ เฮ้ยก้อย
อ๋อ
ที่แกไปเที่ยวมาแกก็ไปเที่ยวมาเหมือนกันนี่
คือวิวดีมากบรรยากาศดีกิจกรรมดีเอาไว้ไปด้วยกันนะ
ได้เลย
เฮ้ยแต่ฉันต้องถามพ่อแม่ก่อนว่ะเพราะว่าแบบคือต้องขอผู้ใหญ่ไงเวลาจะไปข้างนอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คำตอบได้ปะ
อ๋อ
เอ้ย
ได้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 เลย
เออเนอะเนอะเดี๋ยวฉันมาบอก
เออเออไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบค่อยค่อยถามได้
เออ โอเคโอเค
ไปไม่ได้ไม่เป็นไรเลยไปไม่ได้ไม่เป็นไรเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอที่บ้านเขาเขาคงโอเคแหละ
เออไม่เป็นไรไปไม่ได้ไม่เป็นไร เออ
เออเนอะเขาคงฉันอยากไปด้วยอยากไปด้วย
เออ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 
นะ
เฮ้ยก้อย
หืม
แกเห็นปะบิงซูร้านเนี้ยน่ากินมากเลยเว้ยเฮ้ยเย็นนี้เย็นนี้ว่างไหมไปกินกันโอ้ย
โอ้ย แก เย็นนี้ฉันมีเรียนพิเศษอะดิไม่รู้ว่าไปได้เปล่าอะโอ้วันหลังได้ไหม เออวันหลังละกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงไปวันหลังฉันเลี้ยงเองวันนี้ฉันมีเรียนพิเศษว่ะไปกินวันหลังเถอะนะแกนะ
พลอยพลอย
ฮะ
ที่ชวนเนี่ยเพราะว่าแกเคยไปกินมาแล้วใช่ไหมแล้วก็รู้ว่ามันอร่อยใช่ไหมพลอย
ใช่ฉันไปกินมาแล้ว
ฉันเคยกินครั้งหนึ่งแต่แบบคือมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นคือคือมันก็อร่อยแหละมันไม่ค่อยหวานมากแต่ฉันว่า ก็โอเคก็โอเคได้อยู่ได้อยู่
พลอยพลอยพลอยวราคนางพลอยวราคนางใช่ไหมเออพลอยวราคนางเคยกินมาแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่เคยกินมาแล้ว
เออสรุปเคยกินมาแล้ว
เคยกินแล้ว
กี่โลงกี่รอบอ่ะ
สองรอบไปมาแล้วดี
เออ
นายชื่อร้าน
โซอี้บิงซู ใช่ไหม โซอี้บิงซูไงใช่ไหมโซอี้บิงซูร้านนี้มันไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าผู้ชายงานดีมากร้านเนี้ยเออจริงๆถ้าแกไปแกต้องแต่งตัวดีๆนะแต่งหน้าไปด้วยเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเลิศมากร้านเนี้ยจริง
เย็นแล้วอ่ะกลับกันไหม
ๆนะ เฮ้ย วันนี้พ่อฉันมารับให้พ่อฉันไปส่งบ้านปะล่ะ เอาปะ แล้วเดี๋ยวแวะบิงซูด้วย
คือไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อพ่อฉันมาเดี๋ยวพ่อฉันมาไม่เป็นไร
ฮะ
ไว้เจอกันไว้เจอกันเออเออ
ทำอะไรอ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน